ไปไปไปด้วยกันเนี่ยโอ้ยไปผมเนี่ย เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
เอาวอยสัตว์ได้บ้านอยู่ได้เฮีย
ไป เอ็ม พีเซฟเกิด เอ็ม พี เซฟเกิดมา
ไปเอ็มพีละ
ไปดิฟิลไปมึงปิดชื่อกับกูก็พอแล้วปิดชื่ออะนัว
เราต้องมั่วและทั่วถึงเว้ย
เอ่อฟิชเชอร์ก็น้องอ่ะ
กูสองคนก็เหลือแล้วเออจริง
เอ็มพีเซฟเกิดมา รวมพยาบาลรวมพยาบาลเพื่อน เอ็ม พี เซฟเกิดมา เอ็ม พี เซฟเกิดรวมพยาบาลครับรอแป๊บใจเย็นใจเย็น
แม่งมีคนอารมณ์ดีด้วย
ใครขโมยบองกัญชาของ
ปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิ
พี่มินครับ
กูไป
อันนี้อะไรอะพี่
อะไรนะ
อันเนี้ยที่พิมพ์มาเนี่ยคืออะไร YouTube อะ
ไลฟ์สดมั้ง
ไลฟ์สดไปดูนะ
ใครไลฟ์สดอะพี่
น่ะไปดู
เออจะ stream เหรอเนี่ย
พี่โซ่ไลฟ์สดเหรอพี่
มารวมพยาบาลอย่าเพิ่งเข้า
คนลาวอ่ะ
โรงพยาบาลอย่าเพิ่งเข้านะ
อะไรนะครับ
เย้
มาเซฟเกิดไว้
stream ยังเพิ่งเดินมาอยู่เลย
โอ้เห็นคนเล่นแล้วน่าจะสนุกอะเล่นไม่เป็น
Your channel was edited.
เปิดไมค์เอาเปิดเอาเปิดไมค์เอามา โรงพยาบาลมา
Talk power granted.
เฮ้ยพลเอกบีเคมาดิศาสตร์ตี้อ่ะพยาบาลมายูเอฟโรงพยาบาลเลยโอ้ยเราแป๊บนึง เคสไหนมันพิมพ์ติ๊งติ๊งติ๊งวะ มามา รับเจน่าเข้ากิวดิรับเจน่าเข้ากิวดิ เฮ้ยมึงอย่าพิมพ์ดิโอ้ แล้วตีใครไม่พาพาตั้งเยอะตั้งแยะไอ้สัตว์ เปิดไมค์เปิดไมค์ยมเปิดไมค์ไม่ได้เหรอมามาเซฟเกิด โรงพยาบาลโรงพยาบาลเจน ไอไอเอฟร้อยหนึ่งเอฟ โรงพยาบาลมามา โรงพยาบาลไว้มา รับตีรับตี มาจ่ออัพเลยไอ้เหี้ยกูไม่รอนะ พามามาจ่ออัพมาไอ้เบนซ์มึงไปไหนวะไอ้เบนซ์มึงรับตี้ดิเบนซ์มึงก็เป็นพระไม่ใช่ไง ย่ำต๊อกกันยังไงวะไอ้สัตว์พระสามตีตัวกูเห็นนะมาจ่ออัพมา มาวับเลย มาวับเลยมาวับเลย เปิดไมค์เอามาวับมา วิ่งมาวิ่งกลางมาวิ่งหลุดมาวิ่งหลุดมา มาสายบนมาสายบนมาสายบนมา ไหลลงมาไหลลงมาสายกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาดิถอยมารวมสายบนดิพวกเราวิ่งหลุดมาสายบนมา สายบนโยกมาสายกลางนี่ แกโยกสายกลางมา สายกลางมา มาได้กลางมาได้กลาง มา
User joined your channel.
ได้กลางมาได้กลางมามาช่วยหน่อยมาแทง ได้กลางได้กลางมาตามมาขวาขวาบนมาขวาบนมาขวาบนมาเดี๋ยวเข้ามาในโกมาตัด มาแทง สวยมาตัดสวยล้มหมดนะมาเดี๋ยวเข้ามาในโกงเดี๋ยวเข้ามาในโกงมาแทง กลมมาโกงมาขึ้นกลมมาโกงมา กลับมากลับมากลับมาในกลางลงมาในกลางมาลงลงมาในกลางมาอ้อมมาขวาบนมา อ้อมมาขวาบนมา
User was moved to your channel.
สายกลางมาสายกลางมา สายกลางลงสายกลางมา สายกลางในโกงไว้มา ดาบแบบวิ่งสองนะเพื่อน โยกขวากลางมาดิโยกขวากลางมาดิพระพระครับฮัลโหลพระ ขวากลางมาขวากลางมา
เออกูรับอยู่
โอ้กูย่ำว่ะเฮียขวากลางมา ไหลลงมาขวาล่างมา ขวาล่างขวาล่าง ขวาล่างไว้มา
ไหน อยู่บ้านไหนอ่ะ
เอ็ม พี
มาขวาล่างไว้อยู่ในกรงไว้ ขวาล่างในกรงไว้ใจเย็นยังไม่มา ขวาล่างในกรงไว้นะขวาล่างในกรงไว้นะ รอรอ
ไม่มีตีกดหนึ่งนะ
User was moved to your channel.
ยังไม่มาเลยอ่ะ ขึ้นนวะมาขึ้นนวะมา นวะเบี้ยขวาเลยนวะเบี้ยขวาเลย นวะเบี้ยขวาไว้ มามา มาวิ่งขวาล่างดิวิ่งขวาล่างดิขวาล่างดิขวาล่างไวเลยขวาล่างได้วางฟังนับดีๆนะฟังนับดีๆนะขวาล่างไวเลย มาแทง สวยมาตัดตัดตัด แทง ขวาล่างมาชนหน่อยมาตัดตัด แทงหลังขึ้นหันหน้าลงหันหน้าลงชุดหลังขึ้นชุดหลังขึ้นมาตัดตัด แทงขวาล่างมาฟังนับดีๆแทง ขึ้นนวามาขึ้นนวามา ขึ้นนวามาขึ้นนวามา ปล่อย แทงตัดดิหน้าวามาตัดตัดกระจายดิมาแทง สวยมา ลงมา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 เลเซอร์มาลงมาเลเซอร์มาเนี่ยไล่แทงดิ
รับตี้มาดิ
เลเซอร์ไล่แทงดิ มาขวากลางมาขวากลางมายูเอฟขวากลางมา
อยู่ข้างบนอ่ะ
มึงตามมาดิมึงตามมาดิขวากลางมาขวากลางมาเตะคนเลยใครไม่ออนเตะให้หมดไอสัตว์มามาแทง ขวากลางมาขวากลาง กลางไว้มา โคตรลาวอ่ะมาขวากลางไว้ ลงขวาล่างมา เนี่ยแทงนี่เนี่ยพาเนี่ย มารวมรวมขวาล่างรวมขวาล่างในกรงมาขวาล่างในกรงไว้ชุดใหญ่ขวาล่างในกรงไว้
ขวาล่างขวากลางไม่เห็น
ลงมากลมล่างมาลงมากลมล่างมา ลงมากลมล่างมา
ไอ้ที่มันกดหนึ่งอยู่ไหนวะ
ลงมากลมล่างมา แทง เฮ้ยพอมาตรงกลางดิ มารวมกลมล่างมารวมกลมล่างก่อนมาลงลงมากลมล่าง ยู เอฟ ลงมากลมล่าง โอ เอส ลงมากลมล่างเพื่อนมา ล่างไว้กลมล่างไว้ฟังฟังลงกลมล่างเนี่ยแทงเลยเนี่ยเห็นปะ ฟังนะพี่ดีมาแยกขวาไว้รอรอรอ ล่างไว้ลงกลมล่างไว้
ไอ้ที่มันกดหนึ่งอยู่ไหนกูยังไม่เห็นตัวเลยสัตว์
เอ็มน่ารักนี่ใครวะ มามามา เอ็มน่ารักยาใครวะดูดิในเทียสอ่ะ
ไม่มีเลย F ไหน
เอ็ม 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 เอ็มน่ารักคนล่างสุด
ก็ไม่มีนะเว้ย M
เทสเราดิ
ไม่มีเหมือนกัน
เพื่อนในเฟิร์สเพื่อนในบาร์นะ
อ๋อโอเคครับไอ้ที่มึงมองไม่เห็นวะไม่มียังไงวะมึงมองไม่เห็นจริงเหรอวะมามาก้มล่างไว้มา ขึ้นนวะมา โจมีเตียงกดหนึ่งเลย
ยางกำลังเข้าเกมน่ะเพิ่งล็อกอินเอาพัน
อยู่ยู เอ็ม พี นะ ยู เอ็ม พี นะมายักขวาไว้ยักขวาไว้ เฮียเดี๋ยวมึงโดนกูเนี่ยสองบ้านเออเดี๋ยวให้นิวรับนิวเป็นหัวตี้อยู่เนี่ย
เหลือให้เจนิวรับแป๊บนึง
พระกูกูเห็นพระทั้งหลังคนหลายคนเลยสัตว์งงเลยย่ำต๊อก
มันจ่อแล้ว
I just heard you found the one you've been looking, you've been looking
มารวมรวมหน้าวาไปรวมหน้าวาไป
เจนิวรับตี้หน่อย
ฟังรวมหน้าวาไปฟัง
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อ๋อเดี๋ยววิ่งไปหาก็ได้รับตี้หน่อยครับ
เฮ้ยรวมตามรวมตามหัวตี้เลยตี้ผมอะตี้ผมอะ มารวมกลมล่างมา รวมกลมล่างมากลมล่างไว้ฟังชุดใหญ่กลมล่างครับ แทง เตรียมนะเตรียมฟังนับนะเตรียมฟังนับนะมิดอยู่มิดอยู่รอดักแทงรอดักแทงยืนไว้กลมล่างยืนไว้มันไม่มาเว้ยไอ้เหี้ย มาแทง ผมล่างไว้ มาฟังดับเงาแสงเอ๊ะดับเงาแสงเอ๊ะ กระจายสองฝั่งกระจายสองฝั่ง กระจายสองฝั่งมาดักเลยดักเลยมาแล้วนะนาวาเลยขึ้นนาวามา เทหลังมานาวามา มาแทงขึ้นซ้ายมาตัดตัด แทง
หมดแล้วเฮียอะไรวะ
โอ้หมดแล้วอะไรวะไอ้เหี้ย
น้อยชิบหายไอ้เหี้ย
กูยังไม่ทันสั่งสั่งแทงตายหมดแล้วกระจอกว่ะ ด่ามันดิไอ้พวกกระจอก มาลงมากลมล่างมาลงมากลมล่างมา คนน้อยจังวะพวกมันอ่ะไอ้สัสกลมล่างมาบัฟดิ
I overdosed. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Ooh, it's such a shame
เปิดไมค์ สิครับทุกคนเออ
Talk power revoked. Talk power granted.
แทง ตัดตัดมาเนี่ยมา แทง หวยหลอยอะ กูลังอันนี้ไปมาขึ้นนวามา ขึ้นนวามา นวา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 แยกขวานวาแยกขวานวาแยกขวาไว้ นวาแยกขวาฟังฟัง นวาแยกขวา นวาแยกขาแยกขวา แต่เดี๋ยวบล็อกไม้ให้ด้วย แต่พูดกันเป็นอันนี้เลยเฮียมาไม้ขวาไว้ มามา ไอ้เหี้ย
Buddy joined your channel.
วันนี้ยังไงก็สองบ้านวะกูบอกให้
บาส บาส
นัดแยกขวา
ว่าว่าไงพี่ว่าไง
แป๊บนึง
User was moved out of your channel.
มาส้มมามาส้มมา ฟังมาส้มมา มาส้มมามาส้มมา มาไอจีมาไอจีมาไปไอจีเซิร์ฟเกิดมาวันนี้เดี๋ยวเอาสองบ้านมาไอจีเซิร์ฟเกิดมา วอใหญ่หรือเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์มาไอจีเซิร์ฟเกิดมา ฟังนะบีดีนะเว้ยอย่าออกอย่าออกสกิลแทงนะเวลาเวลากูบอกอะบอกว่าตัดก็ตัดเลยแทงค่อยแทง มาไอจีเซิร์ฟเกิดมา
ไอ้ยแม่กูกลับกูกูกดรับ
ใช่เปิดเนี้ยเปิด เออใช่ใช่ใช่
มึงไม่รับติ
มาไอจีเซฟเกิดฟังเซฟเกิดไอจีก่อนเร็วเซฟเกิดไอจีมา ไอจีเซฟเกิดมา ใช่เหรอไอจีเซฟเกิดมา ฟังฟังหน้าวามาหน้าวามา หน้าวาหน้าวา เดี๋ยวค่อยทิ้งลิงก์อันนี้ไงมามามาหน้าวามา แยกขวาเลย หน้าวาแยกขวามา หน้าวาแยกขวามา เดินจีเดินจี มันตี้มามันตี้มาเอาแยกขวามาขวาล่างมาไวเลยขวาล่างไวเลยมันเสียมานะขวาล่างมา ขวาล่างในกรงขวาล่างในกรงมา ขวาล่างในกรงไว้มาเตรียมเตรียม
ไอมินโกงเล้าเอ็นอาร์เทียดับบาสจัดไปแล้ว
ขึ้นขวากลางมาขึ้นขวากลางมา ขวากลางมาเนี่ยมา แทงชนเลยมาตัดตัด แทงไหลขึ้นมาไหลขึ้นมามาตัด แทง สวยมา ในกลางมาในกลางมาชนเลยชนเลย แทงในกลางมา ขึ้นกลมมากลมมาขึ้นกลมมากลมมาแทง ขึ้นมากลมมากลมมาไหลเข้ากลมมาไหลเข้ากลมมาไหลเข้ากลมมา แทงแทงตัวเสียบมามา เออแยกขวามาในกรงแยกขวามาในกรงแยกขวามาแป๊บนึงแป๊บนึง กรงแยกขวาในกรงแยกขวาใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงดูไปก่อน เดี๋ยวจัดให้ในกรงแยกขวามา กรงแยกขวา ใช่หมีวะที่กูโป๊กไปอ่ะมา ฟังฟังไอ้นัทโอ้โหนัททำอะไรทำอะไร นัทไปทำอะไรในทีเอสมันวะเพื่อนมามา
สงสารมันไอ้เหี้ยอย่าไปทำมันเลย
<laughs> สายบนมาสายบนมา <laughs> มันแค่นี้มันก็น่าสงสารแล้วเพื่อน
แค่นี้มันก็ไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยไปยิงซ้ำมันอีกโอ้
กูให้กูให้บาสจัดไปแล้ว
สายบนมา เออไม่เป็นไรเอาความสะใจเอาความสะใจมาสายบนมาสายบนมาสายบนมา สายบนมาลงมาสายบนมา สายบนด่วนเลยสายบนด่วนเลย สายบนไม้สายบนไม้มา สายบนมาสายบนมา สายบนไม้สายบนไม้ สายบนมาสายบนมา เตรียมครับสายบนไม้สายบนไม้ ตอนมันมาบอกนะแป๊บนึง ต่อเฟซก่อน มาบอกได้นะเว้ย ฟังฟังลงกลมสามมาลงกลมสามมาลงกลมสามมา
ไม่ใช่ใครเปลี่ยนลูกกิวเล่นวะ
คอเลเตอร์มาคอเลเตอร์มา ไม่รู้เขาไอ้เหี้ยมามา ขึ้นนวามาแยกขวามาขึ้นนวาแยกขวามา ใครไม่มีตี้กดหนึ่งครับตีผมว่างครับด่วนจีครับ
แม่รูปกิวแม่งเขียวเป็นผักเลยไอ้สัตว์
แค่ขวามาแค่ขวามา หน้ากากทุเรียนเปล่ารูปเนี้ย
<laughs>
ใช่ไอ้เหี้ยหน้าส้นตีนเลย <laughs> มาแค่ขวาไว้มาใครไม่ตีกดหนึ่งดิ
สัตว์เอเลี่ยนนี่อ่ะ
ใครไม่ตีกดหนึ่งมา ใครไม่ตีกดหนึ่งเลยครับ ตีกูใครหลุดวะ เฟิร์สไม่ตีป่ะเฟิร์ส
เนี่ยของกูว่างหนึ่งมึงตีกดหนึ่งเดี๋ยว
พิมพ์พิมพ์ในตี้พิมพ์ในกิวอ่ะพี่
มีพี่มีมี
ครับผม มาแยกขวาแยกขวาไว้ใจเย็นนะ มันไม่มาไอสัตว์จะมีกิวไหนมาวะไอสัตว์เทสดับไปดิเฮ้ยมึงเล้ามาดิสัตว์เทสดับไปดิโง่ไอ้ควายกูยิงเทสมึงเองไอ้กระจอกเขาจะบ้าไอ้เหี้ยมึงจำไว้ด้วยนะไอสัตว์ไอ้โง่ทำไมอ่ะกูเก๋าอ่ะ
เหี้ยทีเอสลาวๆไอ้สัตว์
เทสกระจอกดับไปดิสัตว์ดับยันวอไอ้กิวกะโหลก
เอ็นอาร์แม่งลุมกระทืบผมเมื่อกี้
กิวกะโหลกไอ้เหี้ยไอ้นาพ่อมึงอ่ะ นั่งลงนั่งเล่นเหี้ยอะไรเดี๋ยวจะเล่นบนขี่แม่มึงอ่ะไอ้เด็กเหี้ยมาแยกขวาไว้มา แยกขวาไว้แยกขวาไว้ ฟังไว้ว่ากูเนี่ยยิงเทสมึงเองเข้าใจปะ เว้ยกิวมึงแม่งมีอยู่ที่เดียวไอสัตว์จะมาบอกไอจีไอกระจอกกูนี่ห้าตี้มึงดูด้วยนะไอสัตว์ มาแยกขวาไว้มา โอ้ยมันไม่มีใครมาเลยว่ะไอสัตว์เดี๋ยวรอเสียบเด้งใส่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปบูเอ็มพีเพื่อนรอแป๊บนึง
อืมกูว่าเสียบเสียบเล่นเสร็จแล้วไปเล่นดีกว่า
เออ
ไล่ทืบแม่งให้หมดเลยสัตว์
รอแป๊บรอแป๊บอะไรอ่ะ ไปมาเว้ยมีคนมาไว้หนีเลยหนีเลยสัตว์จ้าเอ๋ดิจ้าเอ๋ดิ
จะเอหลานตาลีแม่เย็ด
มาแยกขวาไว้ครับนาวาแยกขวาไว้ครับเพื่อนๆวันนี้วอลแบบชิวๆนะครับ กูต่อเฟสไปหลายรอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่มายังไม่มาเลยล่ะ เออ มาแยกขวาไว้ครับแยกขวาไว้ เอ็น อาร์ โง่โง่ไม่เลิกจริงๆนะอันนี้กิวหมีด่ามานะครับผมไม่รู้นะครับดูโคงเอานะแยกขวาไว้ แยกขวาไว้ครับตั้งแต่น้องลินเลิกเล่นไปนี่ เอ็น อาร์ นี่ตกต่ำเลยนะมาแยกขวาไว้มา นวับนวับเตรียมเตรียมจะเด้งแล้วจะเด้งแล้ว ลงกลมล่างมาลงกลมล่างมาลงกลมล่างมาฟังฟังลงกลมล่างมา วิ่งตามไปสายล่างมาสายล่างมาสายล่างมา สายกลางเลยสายกลางเลยยาวยาวสายบนเลยยาวสายบนเลยฟังฟังถือปลาดาบไม่ต้องแทงมันนะปลาดาบใส่มันปลาดาบใส่มันพอแล้ว มัน ลงหลังเลเซอร์มาลงหลังเลเซอร์มาลงหลังเลเซอร์มา ลงหลังเลเซอร์มาฟังฟังหลังเลเซอร์มาอยู่เลเซอร์มาแอบหลังเลเซอร์มาแอบหลังเลเซอร์ไว้มา แอบหลังเลเซอร์ไว้ครับเตรียมเตรียมมา มาเนี่ยแทงแทงนี่อ่ะ ตัดมาตัดก่อนยืนตัดก่อนเร็วมันลงมาแล้วมาตัดตัดตัดฝั่งนั้นมาแทง มาแทงวิ่งกลางมาวิ่งกลางมาวิ่งกลางมาโกงก่อนมา ฟังลงมากลมสามมากลับมากลมสามมาแทง ลงกลมสามมาลงกลมสามมา ลงกลมสามไว้เพื่อน ลงกลมสามไว้ ลงกลมสามไว้เฟิร์สเจนเฟิร์ส <laughs> กลมสามไว้กลมสามไว้ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสียบเด้งอะครับ กลมสามอะ
แม่งไล่กระทืบผมเมื่อกี้แค้นเลย
จะจบวอเนี่ย
เอาครับเอ็ม พี เอ็ม พี ไม่ไม่ เอ็ม พี เราได้แล้ว เอ็ม พี ตีแตกแล้วกิวพันเราตีแตกแล้ว วอใหญ่นั่นน่ะไอสัตว์วอโคตรใหญ่ มาลงมาเลเซอร์มา ลงมาเลเซอร์มา แทง เดี๋ยวมาลงมาลงมากลมสามมากลมกลมล่างมากลมล่างมาตัดตัดฝั่งน้ำบี้มาแทงเออฝั่งน้ำเข้มหน่อยฝั่งน้ำเข้มหน่อยเออแทงแทงให้เด็กดูดูอ่ะขึ้นนวามา กระจายนวามา
เออสองบ้านอิ่มชิบหายเลยเว้ย
แทง มาหน้าวามาหน้าวากระจายเลยหน้าวากระจายเลยกิวเดียวนะครับลงมาข้างล่างมา เอ็น อาร์ ไปด่า โอ เอส แต่ว่ามาแทง ไอแชมป์ไอแชมป์กิวอะไรนะที่ด่า โอ เอส อ่ะเปิดไมค์มาพูดดิ ลงมา ลงมากลมล่างมา
กับ เก้า เฮด อ่ะ
โอ้โหแย่จังเลย
ไอ้เหี้ยกิวเก้าหีเด็กกิวเด็กเหี้ย
กิวกระจอก
ไอ้เหี้ยโจรอ่ะไอ้สัตว์
มา
ทำเข้าไอ้สัตว์เทสไปแรปกับเขาไอ้เหี้ย
หวยแรปเหี้ยแรปสองนาทีควาย
ถ้าจะแรปมาเชิญ test ยู เอฟ เลยครับไม่ต้องมา test โอ เอส นะครับผมไม่ต้องมา test กิวพันผมเข้าใจปะ ไอกระจอก มาได้บ้านละได้บ้านแบบงงๆไอ้เหี้ยสองบ้าน
หาย
สองบ้านครับวอลใหญ่ เอส จี เอ็ม พี นะครับเลิกวอลแล้วนะพวกมึงอะรู้ป่ะไอกิวลตี้ไอเก้าเฮดควยเลยนะไปวอลฟินิกอยู่เลยสัตว์เมื่อวานตีฟินิกแตกได้บ้านดีใจใหญ่เลยไอ้เหี้ยเมื่อเมื่อทำไอพิมพ์ที่ยังกิวขำใหญ่เลยขำเหี้ยอะไรของมึงไอสัตว์ไอกิววอลฟินิกมึงขำอะไรมึงไม่ต้องมาขำหรอกไอกระจอก เนี่ยอ่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยกิวไม่มีใครเอาไอ้สัตว์
คิวปัญญาอ่อนนะ
สองบ้านนะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันวอลครับขอบคุณครับ
แม่เด็กเด็กวอลแลนด์
นี่ขนาดกูใช้ตีนวอลเนี่ย
แม่งโคตรกระจอกเลยเฮ้ย
ใช้เป็นขี้เล็บเดินถ้าเล็บขี้เล็บฆ่าก็ตายแล้วโค้งอ่ะโค้งอ่ะ
ได้บ้านแบบงงๆ
โค้งอ่ะนี่
โยนหมูปะล่ะนี่นิวโยนหมูได้ดิ
มันนี่มันไม่ได้ตีใครเลยว่ะเหี้ย
เออยังได้ตีสองช็อตเอง
โอ้ เอส จี เอ็ม พี ป่ะเอาไงอ่ะพวกนายอ่ะเป็นขี้ข้าไหมล่ะรวมตัวมาปะล่ะพวกอ่อนแอรวมตัวมาตีผมดิ พวกกระจอกทั้งหลาย เข้าใจปะ โยนหมูดิปะโยนหมูอ่ะวีหมี
ไอ้มินไม่ได้กดเกินใหม่
ฮะ
มินมึงคุยกับใครวะ
กูด่าผ่านกูด่ามันผ่านไลฟ์สดไอ้โง่ไอ้ควายเด็กอ้วนดำไอ้เด็กแปะไอ้เด็กขี้หีมึงนี่มึงโง่เหมือนแม่มึงเลยนะไอ้สัตว์ว่าแล้วแม่มึงไปแม่มึงไปกะหรี่อ่ะ
User disconnected from your channel.
มามามา ยีละพอยมายีละพอยมา
เฮ้ยเบื่อเว้ยไม่วอนะไอ้มินไม่ต้องชวนมาวอแล้วไอ้เหี้ยวอไปก็ชนะเบื่อว่ะ
เออแม่งคนลาวเลยลาวจัดเลยอะ
โอ้ยมัน
วอไปก็ชนะไอ้เหี้ยวอทำไมวะ
เอ้ยเอ้ยมาโถมมามาที่เก้าเฮดดิมาที่ในกิวโจนี่มายืนที่กิวโจนกิวหนึ่งตีดิมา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 ดาบดิมาลุมดาบดิ
นะไอ้ฟิว วอไปชนะจะวอทำไมวะ
นะ
เบื่อว่ะ
เลิก
เบื่อแล้วอ่ะ
เลยแม่ง
Disconnected from your channel.
เบื่อแล้วอ่ะเบื่อแล้วอ่ะก็เบื่อแล้วอ่ะ
เฮ้ยเยอะหมูดิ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 คือหมูเยอะดิ
เบื่อแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ไอเด็กมันสู้อ่ะเด็กมันสู้อ่ะนิวจับหมูให้มินหน่อยเดี๋ยวมันเจ็บหมูอ่ะ
เฮ้ยหัวหมูใครเก็บมาให้กูวะใส่แม่งเลย พี่ <laughs>